สวัสดีค่ะ เจอกันกับฝนอีกแล้ว วันนี้มาพาทำเมนูของหวานนะคะ ข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาล้างลำไยก่อนนะคะ แล้วก็มาปอกเปลือกลำไยออก แล้วก็เอาเมล็ดออกนะคะ เตรียมไว้นะคะ นี่เลย ใครชอบลำไยเยอะๆก็ใส่เยอะๆได้เลยนะคะ มาสู่การต้มข้าวเหนียวกันนะคะ ข้าวเหนียวที่ใช้จะเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไป ใส่ใบเตยนะคะ เอาข้าวเหนียวใส่ลงไปแล้วก็ใช้ไฟปานกลางนะคะ ต้มแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ โดยทิศทางการคนจะคนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้เมล็ดข้าวนะคะที่สวยนะคะ ไม่แตกหักเนาะคนไปเรื่อยๆนะคะ จนข้าวจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีใสนะคะ
这次我真的睡着了。
เมื่อข้าวใกล้สุกข้าวก็จะมีสีใส ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาพอประมาณนะคะคนไปเรื่อยๆ อย่าหยุดคนนะคะ เพราะเดี๋ยวถ้าเราหยุดคนข้าวจะติดก้นหม้อได้นะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือลงไปนะคะ คนให้เข้ากัน คนต่ออีกสักนิดนะคะ นี่เลยข้าวเริ่มได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่ลำไยลงไปนะคะ เราก็จะทำการคนไปเรื่อยๆนะคะให้ลำไยนะคะกับข้าวเข้ากัน เมื่อลำไยถูกความร้อนมันก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ ส่วนตัวนี้ทำน้ำกะทินะคะ ก็จะมีกะทิกล่องนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ แล้วก็มีใบเตยนะ แล้วเราก็จะเคี่ยวน้ำกะทินะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย